อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมันนานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่ ตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่ยอมใคร รักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย โอ้สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมันนานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ร้องได้ช่วยร้องครับ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทางที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอโอ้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  ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ปุ้มคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเค ขอหมวกกันน็อกอันได้ไหมฮะ <laughs> รู้สึกกลัวอะไรลอยมาจากข้างหลัง น้องเจร็อกเกอร์นะครับ favorite ผมเหมือนเคย ก็ พูดสั้นๆ ผมมีความรู้สึกว่าตอนแรกมันจะมีปัญหานิดนึง ใช่ แต่ก็แก้ไขได้ดีนะครับ ก็เวลาไลฟ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยจะมีการต้องแก้ปัญหา ผมก็ถือว่าทำได้ดี สองคือผมว่าไวเนี่ยไอ้ไมโครโฟนนี่มันไวมาก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรายังไม่ค่อยชินเสียงที่ ออกไปอย่างเงี้ย มันกลายเป็นมันไปกลบกับเสียงดนตรีซะเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้กับการ control เรื่องไมค์นิดหนึ่ง แล้วมันจะแบบเนียนกว่านี้เยอะ แต่มันมากครับ ก็สุดท้ายการแสดงออกอะไรนี่ผมว่าชอบมาก ผมว่ามันจริง ๆ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้ว good luck ในรอบต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เจ เดี๋ยวก่อน เราเห็นเจตั้งแต่วันแรกที่เจมาทำงานที่นี่ พี่ขออะไรแล้วเจยอมจริงป่ะ
ทำไมครับ
จริงว่า
ทำไม
เดี๋ยวเราโทรบอกกัน
เขายอมเป็นบางคนหรือเปล่าพี่ ไหนอะคนไหนชี้ให้ดูได้คนไหน
เจเธอชี้มาเลยว่า
เฮ้ย
มีไหมอะ
เจอ
เธอ
มีไหม
รักทุกคนเลย